สี่ดอก ดอกงามครับ กบยางนาครับ วันนี้มาหาเห็ดครับ เข้าป่าหาเห็ดเหมือนเดิมครับ ไปดูครับว่าจะได้เห็ดอะไรบ้างครับ ไปครับ ครับเนี่ยมาเจอเห็ดระโงกครับ งามๆนะครับกำลังออก นี่ ระโงกเหลืองครับ งามๆ โอ้หมูเดียวเป็นกำครับนี่ นี่ครับ งามมาก ดอกตุ้มๆ ไปหาต่อครับ ครับเจอเห็ดผึ้งนะครับ นี่ ดอกงามๆ ครับนี่เจอเห็ดแดง ดอกหนึ่ง งาม นู่นอีกเยอะอยู่ ครับเจอแล้วครับนี่ เห็ดผึ้งครับ โอ้หลายดอกครับนี่ นี่ครับนี่ ดอกมันบานเลยครับ มาแล้วครับนี่ นะครับเจอแล้วครับ สองดอกครับ เห็ดผึ้งครับ ครับเจอนี่ครับ ดอกหนึ่ง ดอกมัน ครับ เจอนี่ครับ ดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งครับ ครับเจอดอกน้อยๆอีกดอกนะครับ นี่ครับนี่ นี่ดอกมันบาน ครับเจอนี่ครับ ดอกหนึ่ง นี่ ดอกตูม นี่ครับเจอแล้วครับสองดอก เห็ดผึ้งครับ นี่ครับเจอแล้วครับดอกบานดอก เห็ดผึ้งครับ ครับเจอแล้วครับดอกบานๆครับ เอา นี่อีกดอกนึง นี่ครับ ที่เท่าไว้ครับ นี่ดอกครับ ครับเจอครับเห็ดผึ้งขากรอบครับ เดี๋ยวโยกหน่อย นี่ งาม นี่ครับนี่ โอ้ยหักช่วยครับ นี่ลูกมันไม่เอา นี่ดอกครับนี่
ช่อยนะ
ขากรอบ เจอแล้ว อุ้ยปุ้ย
มองไม่เห็น มองเห็น
งามมาก ครับนี่เจออีกดอกครับ ผึ้งหวานครับ ตูมๆบานๆงามๆครับตูมๆงามๆนี่ครับ สีดอก ดอกงามครับ นี่ครับเห็ดผึ้งหวานครับหรือเห็ดผึ้งขากรอบครับ นี่ นี่ตูมๆ ครับเจอแล้วครับนี่ มีลูกมันด้วย เอาหักครับ นี่ ช่วงนี้กำลังเริ่มออกนะครับออกเยอะครับ นี่ครับเห็ดผึ้งหวานเห็ดผึ้งขากรอบครับ เจอครับเห็ดแดง อีกดอก เห็ดผึ้งแดง แดงปัดขาหน่อยครับ นี่ครับเจอแล้ว โอ้ยล้ม ดอกงามๆนี่ แล้วเขี่ยล้มครับนี่ ปัดขาก่อนครับ นี่ครับแดงแป๊ด เจอแล้วครับนี่ดอกหนึ่ง งามๆ นี่ครับเจอแล้วครับเห็ดผึ้งแดงครับ นี่ดอกครับ นี่ แดงแป๊ด ครับนี่เจอแล้วเห็ดแดง งาม โอ้โห ขาหลุด ใช่ครับขามัน นี่ นี่ครับ แดงแป๊ดเลย นี่ สามดอก แดงๆครับ นี่ เห็ดแดงครับ เจอแล้วครับนี่ดอกนึงเห็ดแดงผึ้งแดงครับ นี่ งาม นี่ครับเจอแล้ว ขาใหญ่
ดอกใหญ่บ่
ดอกน้อยขาเบ้อเร่อเลย
ใบตองมันพัด
นี่ ผึ้งแดงครับ กำลังน้อยๆครับ เห็ดผึ้งโอ้ นี่หลายดอก นี่งามๆดูครับเดี๋ยว นี่งามเลยครับ ครับนี่เจออีกดอกครับ เห็ดขมโคกครับ เห็ดขมเนี่ยใช่ไหม
ไหน เออ ผม
นี่ครับ
เออ
เห็ดขมนะเห็ดขมโคก
ผม ผมชอบกับเห็ดผึ้งคาไลนั่นแหละ
ครับนี่เห็ดผึ้งขมครับ ขมโคก นี่การขาวๆเลย โอ้ขายาวนะครับ เยอะครับนี่ แอบอยู่ นี่ครับนี่ สองดอก นี่ เต็มกำเลยครับ นี่ นี่ครับไอ้ผึ้งขม ขมโคกนี่ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ครับ นี่ เห็ดผึ้ง เห็ดขมโคกครับนี่ ขาขาวๆเลยดอกสีเทาๆเลยครับ ดูครับดูในตะกร้าได้หลายนะครับ ครับนี่เจอแล้วครับ หมานี่ เห็ดขมโคกครับนี่ เจอครับนี่ เห็ดผึ้งแดงครับสองต้น หมดครับ เจอแล้วครับนี่ เห็ดผึ้งแดงครับ หมานแล้ว งามๆครับ เจออีกดอกครับนี่ ผึ้งแดงครับ ดอกงาม ครับเจออีกสองดอก ผึ้งแดง งามๆเลย ครับ นี่ครับ เห็ดแดงครับ นี่ขาวยาว สวย เห็ดผึ้งแดง สองดอก
สองดอก สะสมทีละเล็กละน้อย
นี่ เจอแล้วครับเห็ดแดง
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ดอกเดียว นกน้อยอ่ะ นี่ครับเห็ดแดง สองดอกครับ นี่ครับเจอแล้วครับดอกหนึ่ง เก็บไปเรื่อยๆครับที่ละดอกสองดอก เห็ดแดงครับ ครับเจออีกสองดอกครับนี่เห็ดแดง หมานคือเก่าครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ เจออีกดอกครับนี่ เจอครับหนึ่งดอก นี่ขายาวๆ ครับ นี่ดอกครับดอกบานๆ นี่สวยเลยครับ นี่ สวยงาม หลายแล้วครับมีเห็ดระโงกเห็ดผึ้งแดง เห็ดขมโคกหาต่อครับ เจอครับนี่ สองดอกคู่ เห็ดผึ้งแดงครับ อีกดอกหนึ่ง ครับวันนี้ก็หมานคือเก่าครับนี่มาดูเห็ดครับ นี่ครับเห็ดผึ้งนกยูงเห็ดผึ้งแดงครับ อันนี้เห็ดผึ้งขากรอบครับแล้วก็มีเห็ดระโงกอยู่ประมาณ 7-8 ดอกครับ อันนี้เห็ดขมโคกครับผึ้งขมโคก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ หาทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่หา ขอบคุณครับ